ประมวลผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลบางเหรียง นำโดยนายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรีตำบลบางเหรียง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องพระราชพิธี รัฐพิธี และงานศาสนาพิธี วันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรีตำบลบางเหรียง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องพระราชพิธี งานรัฐพิธี และงานศาสนาพิธี ณ ศาลาการประเรียนวัดป่ากันตะพงหมู่ที่ แปด ตำบลบางเหรียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติงานเกี่ยวกับงานพระราชพิธี งานรัฐพิธี งานศาสนพิธี และงานพิธีต่างๆได้ถูกต้อง กับแนวทางปฏิบัติของสำนักพระราชวัง สมพระเกียรติ และเป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น พิธีกรทางศาสนา เด็ก เยาวชน พนักงานเทศบาล และประชาชนผู้สนใจจำนวน ห้าสิบห้า คน กิจกรรมปลูกป่าชายเลน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลตำบลบางเหรียง ร่วมกับชมรมอนุรักษ์ป่าชายเลน และฟาร์มทะเลบ้านโคกเมือง โรงเรียน และกศน.ตำบลบางเหรียง ร่วมต้อนรับคณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน ร่วมกิจกรรมปลูกป่าชายเลน ประกอบด้วยต้นโกงกาง ต้นพังกาหัวสุม และต้นจากจำนวน สองพัน ต้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเพิ่มปริมาณพื้นที่สีเขียวให้ป่าชายเลน ในตำบลบางเหรียง ณ ฟาร์มทะเลบ้านโคกเมืองหมู่ที่ สิบสอง ตำบลบางเหรียง โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามร้อย คน กิจกรรมทำบุญตักบาตร ถวายพระกุศล วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา เทศบาลตำบลบางเหรียง ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง ถวายพระกุศล เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โดยนายวินิตเทพนิต นายอำเภอควนเนียง เป็นประธานในพิธี ผู้เข้าร่วมพิธีประกอบด้วย ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น อำเภอควนเนียง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา และพุทธศาสนิกชน ณ วัดป่ากันตะพงหมู่ที่ แปด ตำบลบางเหรียง โครงการทำหมันสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่ตำบลบางเหรียง วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที งานบริหารงานสาธารณสุข สำนักปลัดเทศบาล ตำบลบางเหรียง ร่วมกับปศุสัตว์อำเภอควนเนียง จัดโครงการทำหมันสุนัขและแมวจรจัดครั้งที่สอง ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ สิบสอง บ้านโคกเมือง เพื่อให้สุนัขและแมวจรจัดภายในตำบลบางเหรียง ได้รับการผ่าตัดทำหมัน เป็นการควบคุมจำนวนประชากรสุนัขและแมวจรจัด ลดพาหะสำคัญของโรคพิษสุนัขบ้า และป้องกันการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าจากสัตว์สู่คนต่อไป โดยมีสุนัขและแมวจรจัด ได้รับการทำหมันจำนวน สี่สิบสอง ตัว เทศบาลตำบลบางเหรียง ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้เพียงเท่านี้ พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจจากพวกเราชาวบางเหรียงในรอบเดือนต่อไป ขอบคุณค่ะ